เอานมให้กินอ่ะ
มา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  มานมเอ้า
เสียใจ
เสียใจ
เดี๋ยวยายปลาไม้ใหม่เดี๋ยวยายปลาไม้ใหม่
จะเห็นหยังจะต้องเห็นมาไว้สองอย่าง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ขวดนี่ขวด
ช้าไปช้าไป
ช้าไปแล้วต่อย มันอยู่ใกล้ค่อย
เราใส่กางเกงขายาว
อุ้ย เนี่ย แวบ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  แวบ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  ส่งฟ้าแวบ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  พันไหน โอ้ยใครส่งดาวให้อีกโอ้ยวุ่นวายคักไม่ไก่เอ้ย ส่งดาวให้แล้ว50 ดวงขอบคุณนะคะโยเกิร์ตโยเกิร์ตโยเกิร์ต มันหมดแล้วอ่ะ
มาเดี๋ยวยายไปให้ นอนนอน เอาไปแป๊บหนึ่งแล้วลูกแป๊บหนึ่งหมดแล้ว
ฝ่าแบบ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 ส่งฝ่าแบบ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  ว่ากันนะ วันไหนส่งไฟแบบแบบ ว้าย
แวบๆดิมัน
แบบแบบ
สวัสดีจ้าก่อนลูกจ้า
นี่แผนกอู้มีคนมาเติมนมให้แล้ววันนี้กินทั้งวันเลย
ในภาษาเมื่อนี้ได้ จักไปที่เขาโรงพยาบาลก่อนกับ
แบบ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  ส่ง
เสด็จพ่อเพราะว่าซานหลางกับอาหญิงแข่งแย่งชิงดีกัน ซึ่งไม่ถึงว่าอาหญิงจะยอมสละทรัพย์สมบัติที่ฝูโจว แสดงความตั้งใจคิดเรื่องแล้วจะมีจุดจบแขวนคอตาย อาหญิงต้องการอยู่ต่อ
ไม่เห็นมีคนเลย
สมบัติ เมื่อเป็นแบบนี้
เดินปวด
จะส่งนางออกจากฉางอัน ยากยิ่งกว่ายาก ระวังตัวให้
ก็เห็นอยู่ว่าใส่กางเกงสีนี้แต่ไปเอาสีฟ้ามาให้หนูใส่ ยายบีติลี ยายบีติลีไหม ยายบีติลี เฮ้ย
จ้าจ้าเอ้ยจี เอากอดกอด อะไรลูกเช็ดปากก่อน
จ้า โอ้ไม่ต้องแก้ไม่ต้องแก้
จะแก้ให้ยังลูก
ไม่ต้องแก้มา อยากเบิ้งติ อยากเบิ้งกางเกงอยากเบิ้งลายการ์ตูนน่ะ เนี่ยโอ้จ่วยเอานี่เอามาเบิ้ง นี่ค่ะ นี่เขาเห็นลายกางเกงนี่ เอามา มาดู เอามาเมียวเมียว เมียวเมียว เมียวเมียว
นุ่งได้แล้ว
เมียวเมียวเมียว เมียว
โอ้ย จะแก้มหยดเลยตาว่า แก้มจะหยดไหม
โอ้ย
ครั้งนี้ไม่ได้มีแค่ข่าวดี มีข่าวที่ดีมากๆด้วย
มันนั่นก็ทำ
ข่าวไหนก่อน
คะแนนยางบักคักเลย เมียวเมียวเมียว
เที่ยวตัวพี่สาว
เมียวเมียวเมียวกระต่ายกับลิ้นจี่ โอ้ บักเชอรี่ตัวนี้เนาะ
ก็เชอรี่
โอ้ กระเชอรี่ตัวนี้ ว้าย นี่มือคน มือคนอีกแล้ว จะเลี้ยงเลย เออ เอากัดเลยค่ะ กัดเลย กัดเลย กัดตัวเองนั่นแหละดีที่สุด อ่ะ กัดตรงนี้ นิ้วนี้ก็ได้อ่ะ ไม่มียั้งด้วยล่ะ หมาน้อย หมาน้อยเอ้ย
2 ปี มา ยายจะไว้ แม่ไม่ให้
คืนก่อน พรุ่งนี้ค่อยไป เหนื่อยก็หิวแล้ว พาเขาได้กินลงท้องก่อน
ดิ้ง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  โอ้โห โอ้โห โอ้ ข้างหลังก็มา บุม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  หน้าไม่อาย หน้าไม่อาย หน้าไม่
จืด
เหมือนคนไม่ได้หวีผมเลยลูก
เจ้า